บางทีถ้าน้ำแข็งมันเยอะไปก็โอ้ว่า ไม่ต้องใส่จำเป็นต้องใส่ไปทั้งหมดหรอกเสียดายน้ำแข็ง
น้ำแข็งมันไม่เยอะหรอกมันมีแค่นั้นแหละ
ไม่เป็นไรน้ำแข็งเดี๋ยวเราไปเอาจากนู่นได้
โอ้สบาย
อัดได้อัดไปเพราะเราไปขอนู่นได้
แต่ให้ยาถังเนี่ยอย่าเอามาเยอะๆหน่อย เมื่อวาน
หืม
ถังเขาเล็ก
ขอมันสองก้า บอกขอมันสองตะกร้า
ขอมันเต็ม
โอ้ย อัดนั่นแหละ
ขอมันเต็มถังน้ำเงินแล้วก็ใส่เข่งไว้ใส่กระสอบใส่เข่งไว้ก็ได้ หัว
กุ้งมันเยอะ
เยอะ
ไม่หรอกเพราะว่า
ร้อนเลยนะ
บางทีเราไปเอาจากเขาเขาก็มีแบบพวกลูกค้าที่ว่า มาเหมือนกันไง
เขาให้
ไอ้ให้นะมันให้เราไปเอาแม่งเยอะเดี๋ยวแม่ง
ไม่ว่าหรอกเพราะกุ้งเราเยอะนะ
เออ
มามันก็เสียราคา
เออ ไม่หัดซื้อกันบ้างอ่ะ แม่งบ่นอีก
ไม่บนล้อมันให้
ไป ซื้อเนี่ยใส่ถังไว้หน่อยสัก กระสอบนึง
เดือนนี่เอาอะไรมาใส่เดือน โอ้โห เลือกตั้งนานเลยแค่เนี้ยเดี๋ยวดูเขาเลือกสิเดี๋ยว
<laughs> นี่ นี่
นี่อีก แล้วก็มีกลับมา
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเอานั่นตักเลย
นี่ก่อนน้ำมันเสีย โอ้ไม่มี
โทษนะพี่น้อยเออ
มีแต่คนจะร้องกินกุ้ง
ไปหยุดตีทำไมอ่ะน้ำอ่ะ
แม่งว่า
ฮะ
ลอง
ไฟดับมั้งเนี่ย
โอ้ย
อ้าวไฟดับเหรอ
ไม่ดับมั้งไม่ดับเพราะมันจะหยุดได้ไงอ่ะ
ได้แล้ว
ไม่มีคนอยู่ในบ้าน
อ้าว
อะไรอ่ะ ไปไม่ปิด
ดับมั้ง
ล้างก่อน
ไฟดับเหรอ
ไปดับเหรอ
ใครจะไปดับมันดับอยู่
เราจะดับไป
อืม
เอาด้วยลงนะ
ตีไว้มันนี่ ปุ่มร้อยอยู่ ไฟมันจะดับ
ปลาซื้อเปล่าดู เนื้อเอามา
อ๋อมันตัดได้ไหมเนี่ยว่าแสดงว่าเบเกอร์มันร้อนตัดแล้ว
โอ้แสดงว่ามอเตอร์ร้อนเหรอวะเนี่ย
มันทำแยกไว้อันมันทำแยกไว้แยกเบเกอร์ไว้ แล้วปั๊มน้ำ
มันตัดแล้วก็สับไว้ไปใหม่
พอร้อนมันจะตัดแล้ว
บางทีมันร้อนๆมัน
ไฟตกก็ดิ
คัดเอามัน
ไฟตกก็ตัดเลยตรงนั้นน่ะ
ตัดในแผงใช่ไหม
ตัดในแผงเรา
มันไม่ใช่ในดำในตัวดำ
ตักข้างนอก
เออ ไอ้ตัวดำ
ตัวดำเปล่า
ตัวดำ
ไอ้ตัวดำตัวเล็กมันมีสองที่ไง
เบรกเกอร์
บางทีคัดเอาร้อนๆมันก็ลง
ไฟตรงนั้นมันออกเลย น้อยไงตอนหน้ามันตัด
ก็ดีอ่ะ
อืม มันก็ดีอะกันมอเตอร์ไว้
เออนี่ไง ปลา
เออเดี๋ยวเก็บไว้ นั่นงั้น
ไอ้ยกไปนี่จะขึ้นนี่
งั้นพอ
เฮ้ยไฟดับมึงลง
เนี่ย
งั้
ไฟดิ
นพอก่อนเถอะ อันเนี้ยมอเตอร์ร้อนแล้วมอเตอร์ร้อนแล้ว
ยกสวิงขึ้น
เดี๋ยวมันจะเดี๋ยวนะครับเดี๋ยว ขาด อ่ะเท
เทไว้ ต้องเทแล้วต้องเอา
หัวมันร้อนมันร้อนเปล่า
สี
ร้อน ครับ
ค่อยๆเทเดี๋ยวจะเอาน้ำมันแข็งโรย
เอ่อ
นี่ไงตักสิ
เทไปครึ่งแน่ เนี่ย
มันจะเท
เดี๋ยวเพิ่ง
เทนี่ไปครึ่ง
นี่เทครึ่งก่อน
จะขยับขยับขยับไปพร้อมกันไง เราจะผสมกัน ได้ไหม
ก็เดี๋ยวเทข้างบนมันจะได้ทั่วมันจะได้
หนักเลยคนยกคนหนัก
อยู่เยอะแยะ
เท
เอ๊ะ
แข็งใส่หมดเลย
นะ
นี่อีกนี่อีก
พักหน้าไป
นี่อีก
ผมกิน หรือเปล่าอ่ะ
อ่ะนั่น
หนูแม่ไปอ่ะไหนลอง
นี่ไงชุดนี้อ่ะนี่
ก็ใส่
เนี่ยชุดนี้เลยเห็นเปล่า
ใส่ถุงไปดิ
เอาเข้าไปหมดไหมเอาแค่
เบื่อ
กินมือ
เดี๋ยว
น่ะก็นู่นน่ะ หวิงไหม พอแล้ว
เอาไปกินแค่นั้นอ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้อีก
เดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็ได้อีก
ปลาที่มีของหมด กินอาหารน้อย
ใส่ถังน้ำเงินหน่อยเยอะๆหน่อยข้างล่างอ่ะกุ้งเยอะไม่ค่อยมีน้ำ
เพิ่ม
แม่
แข็งอ่ะ
อันเนี้ย
แม่มันก็
สีโรยนี่เอาโรย
นั่นพอแค่นี้มากเลยนะ
ทางนู้น
นี่ครับ
ทางนู้น
เอามีบ่อจะ
ไหน นี่เหรอ
มีบ่อมันหัวไวแล้วกุ้งมันยังไม่ค่อยได้แดก
น้ำแข็งข้างล่างไม่ค่อยมี
จะไปห่วงปลา แต่นี่มันหอมแต่ว่ามัน
สีใส่ปะเดี๋ยวพี่ยกให้
ตัวเล็กมันกินตาม
มันก็อบอยู่ในนี้อยู่เหมือนกันนะ
ใหญ่เห็นขึ้นอยู่แค่นั้น
ข้างล่างมันไม่
ไอ้แบบนี้มัน ร้อนไม่เกี่ยวแสดงว่าปลามันน้อย
แล้วนี่อะไรอ่ะน้อย
นี่
ใหญ่ที่แบบ
เอามันตีไม่ได้เหรอ ตีได้ตีทิ้งไว้
มอเตอร์ มอเตอร์มันร้อนเปล่ามันก็
ลองไปจับตัวมอเตอร์เดี๋ยวรู้เลยเนี่ย
ร้อนอุ่นเองเลย
อุ่นไหม
ไปได้เลย
ไปจับตัวมอเตอร์ดูก่อน
สักพักมันก็ตีได้ก็ตีทิ้งไว้สัก2 ชั่วโมงแล้วก็
ทางน้ำ
แดดออกก็ไม่มันก็แล้ว
ดูที่ร้อนจัดอะ
แต่แม่งไม่ดี ร้อน
ร้อนเหรอ
ร้อนร้อนแม่งก็ตัด
ลองทำดูเลย ปกติไหม
อ๋อ
แต่มันก็ใช้มันร้อนอยู่แล้วไอ้มอเตอร์แต่ถามว่าร้อนมาก
มันต้องดูว่าเออ มันร้อนขนาดไหน
ร้อนนะ
โอ้ยร้อน อู้ร้อนร้อนร้อน พ่ออย่าพึ่งเลยร้อนร้อน
ทีนี้ร้อนจัดแล้ว
เดี๋ยวมันเตือนไว้อยู่แล้วเนี่ย เบเกอร์มันเตือนไว้อยู่แล้วมันร้อน มีปัญหาอะไร
แป๊บ
ไปเพราะมันแดดมันออกแล้ว น้ำมันมีกลิ่นเห็นป่ะ สังเกตแล้ว
ก็เขาฉีดยา หญ้าเน่าเยอะ เขาไม่ได้ฉีดเว้นไว้สักเป็นตอน
ฉีดยาเล่นไปฉีดทีเดียวเลยไม่ได้หรอกมันต้องเว้นเป็นช่วง เดี๋ยวพอรากยาเน่า
เฮ้ยไอ้ข้างล่างมันก็มีข้างบน
ก็
ลอยไปเลย
เนี่ยลอยเนี่ยเต็มไปหมดเลย
ดึงขึ้นอยู่
แจ้งอ่ะ
เหลืออีกสองกอยไม่ได้กิน
นิ่มใส่ไป
เดี๋ยวนี้
เทมา
ซื้อแป๊บนึง
เพราะหญ้าเวลามันตายยามันก็ติดอยู่กับหญ้าก็ล้มลงในเนี้ย
หญ้ามันอยู่ข้างบน
หญ้ามันอยู่ข้างบนแล้วมันตายมันลงบ่อไหมอะพ่อมันไม่จะตายมันก็แองแมงอยู่นี่นะ
หญ้าไอ้ข้างล่าง
กุ้งลอย
แล้วก็ใส่นี่มาต้มสิ
แกงมารวมกันเดี๋ยวจะ เทมา
ใส่ถุงเนี่ยถุงเนี่ยบานเตเนี่ย เอ้า กระสอบเขาไม่ได้ตีกลับแล้ว นี่ก็เต็มวันนี้ก็ได้หลายบาทอยู่ ไป
ไป
โอ้แม่งราคามัน ไม่ดีอะ ตอนเรามีกุ้งแต่ก็ยังดีแล้วยังเขาขายได้แล้ว ดีขายไม่ได้เลย ถ้าปลาตอนนี้หมามาเลย
ใส่เกลือ
แย่เลย
ปลาราคา ไม่ดีคนมันไม่ออกมาซื้อกินไงใช่ไหม แย่
ทิ้ง
เขาก็อยากออกมาซื้อนะ แต่แม่ง
อ้าวแค่นี้
โลกลาอย่างงี้ตังเติงไม่มีกันนะ
แม่งจะทอดไปหมดเลย จีนเขารณรงค์ฉีดกันเนี่ย
สีน้ำแข็งมีนี่
ใครใครอยากเสี่ยงไปอ่ะตายฮะ
สีน้ำแข็งมีนี่ใส่ถังโฟมมีเปล่า
อ๋อครับเดี๋ยวรอ ถังโฟมพ่อเขามี
ลากถังแม่งไว้ข้างๆพอมาก็ ข้าง
ขอบคุณนะครับ
วันนี้ได้จัดหนักเลย
อ้าวไอ้ไหลติดมาด้วยเหรอ
ไปซะสองตัว
ฮะ
ไปซะสองตัว
ไปแล้วสองตัวบ้านใครเอาไป
มันลงน้ำ
อ้าว อุ้ย
ก็มันเทใส่กระซองเรือมันก็จุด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  อานบอกเจอปลาไหลเก็บไว้ให้ได้ทีนะเพราะว่าอยากกินเพราะว่า
อืม ทำไว้ยังอะ
นะ
ทำไว้ยัง
ก็นี่อยากจะทำ
อ๋อ
เอ๊ะ ถ้ามีกุ้งไอตัวเล็กๆเอามาสัก3 โล 4 โลนะ
กุ้งตัวเล็กๆคืออะไร
ถ้ากุ้งตัวเล็กๆตุ้งจะทำกุ้งแห้งอะไรโล50-60อ่ะ
แบบ ให้ซื้อเหรอ
อืมถ้ามีอ่ะ จะทำให้กิน
แล้ว แล้วทำไมไม่เอากุ้งใหญ่ไปเลยอะ
กุ้งใหญ่มันต้องเหลือที่เขาขายก่อนสักโล2 โลอะไรเนี่ยแล้วเรามาทำมาพิกายทำมา3 โลมั้ง
ไม่เหลือ
กิน ทีละสามตัวสี่ตัวมันตำตำ ยำ อร่อย
จะให้ซื้อใช่ไหม
ถ้ามี
อืมมันมีอยู่แล้วแหละ
ต้องถูกๆนะแพงๆไม่เอา
มันก็ถูกอยู่แหละตอนเนี้ย อืม
จะมาต้มตัดแหละ
อืม
ไม่ต้องเยอะๆ3-4 โล ยายต้มไว้ หมดยำมะม่วงมั่งยำอะไรมั่งเวลาไม่มีอะไร นั่นน่ะข้าวอ่ะ กินไปก่อน สีมันบดได้ข้าวเช้า